จาก 9 บาทไปสู่ 150 ล้าน เป็นบริษัททำพริกแกงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เป็นแกงใต้
นะคะ
ทำมา 39 ปีแล้วค่ะ
39 ปีการันตีได้เลย
จุดเปลี่ยนของเราจริงๆก็คือแมคโครค่ะก็เราขายดังกันอยู่ในจังหวัดท้องถิ่นธรรมดาแมคโครก็ไปเชิญเข้ามาขายในห้างแมคโครสาขา 29 เป็นสาขาแรกของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวขายดีก็จะเป็นแกงเขียวหวานค่ะ
ครับ
ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
แกงเขียวหวานคือตัวขายดี
เคยเห็นในตู้เย็นด้วย ซื้อใช้เองด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นแกงเหลืองนะคะแกงเหลืองใต้ค่ะ
อ๋อ แกง
ได้
ใช่ค่ะ
เหลืองใต้
โอเคค่ะเราเห็นแบบนี้นะเรา
เรารู้สึกว่านึกถึงรสชาติที่แท้จริง
นึกถึง ไม่เปิดตู้เย็นปุ๊บจะมีแบรนด์นี้ติดตู้เย็นเสมอ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซินเซียจาก Swana Channel นะคะวันนี้เราอยู่ในงานแมคโครโฮริก้าปี 2023 ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็มีพี่แมนมาเป็นพิธีกรรับเชิญแล้วก็วันนี้เรายืนอยู่หน้าบูธของจะโหรมค่ะแนะนำตัวให้พวกเราได้รู้จักนิดนึงค่ะ
จะโหรม
สวัสดีค่ะชื่อพี่กุ้งนะคะชุติมาอาลีแอร์ค่ะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท D&G Food Supply นะคะเจ้าของแบรนด์จะโหรมค่ะ
ทำไมชื่อจะโหรมคะ
จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากตลาดสดก่อนนะคะเป็นชื่อของคุณแม่แล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้คิดชื่ออะไรก็เลยเอาชื่อคุณแม่มาตั้งเป็นชื่อแบรนด์ค่ะ
เป็นชื่อที่แบบเราจะไม่ค่อยคุ้นมาจากภาคใต้ป่ะคะชื่อ
ใช่ค่ะเป็นชื่ออิสลามชื่อมุสลิมของคุณแม่ด้วยค่ะ
เราอยู่หน้าบูธพริกแกงแล้วพริกแกงทั้งหมดก็คือจุดเด่นคือ
เป็นบริษัททำพริกแกงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เป็นแกงใต้
ใช่ค่ะ
มีมากี่ปีแล้วคะทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมา 39 ปีแล้วค่ะ
39 ปีการันตีได้เลย
เห็นเคยก่อนหน้านี้มีบอกประวัติว่าจาก 9 บาทไปสู่ 150 ล้าน โอ้โหฟังดูเหมือน
ใช่ค่ะ ต้องดูจากคุณแม่นะคะประวัติเมื่อปี 2529 ค่ะคุณแม่ขายของขายพริกแกงได้วันแรก
ครับ
9 บาทค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเข้าห้างโมเดิร์นเทรดนะคะก็ไปขยายไปทั่วประเทศแล้วก็ทุกๆห้างแล้วก็มีส่งออกต่างประเทศก็ตอนนี้รายได้เพิ่มขึ้นเป็น150
ค่ะ
ล้านแล้วค่ะ
ครับผม
อะไรทำให้เราเดินมาถึงทุกวันนี้คะ
จริงๆแล้วจุดเปลี่ยนของเราจริงๆก็คือแมคโครค่ะเป็นผู้มาค้นพบเหมือนช้างเผือกในป่านะคะก็เราขายดังกันอยู่ในจังหวัดท้องถิ่นธรรมดาแมคโครก็ไปเชิญเข้ามาขายในห้างแมคโครสาขา 29 เป็นสาขาแรกของเรานะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเริ่มขยายไปทั่วประเทศอันนี้คือจุดเปลี่ยนของเราหลังจากนั้นก็จะมีการเขาเรียกอะไรทำระบบมาตรฐานที่เพิ่มมากขึ้นจนสามารถส่งออกได้อีก
ค่ะ
13 ประเทศทั่วโลกค่ะ
เห็นบอกว่านี่ไม่ใช่การขายแบบลักษณะการวางในชามเนาะ คือใส่ซอง
ค่ะ
คืออย่างนี้เลย แบบนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งได้มาตรฐาน
มาตรฐานที่ได้นะคะก็จะเป็น GMP HACCP นะคะฮาลาล BRC ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เข้าสู่ยุโรปได้ค่ะ
ผมถามนิดนึงมีบางคนบอกว่าซื้อพริกแกงต้องซื้อตลาดถึงอร่อยกว่าซื้อแพ็คๆแบบนี้คิดว่าไง
จริงๆแล้วในมุมมองนะคะสินค้าตัวนี้นะคะเป็นสินค้าพาสเจอร์ไรซ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
รสชาติจะใกล้เคียงแทบจะเสมือนกับพริกแกงสดทั่วไปนะคะ แต่มาตรฐานที่สูงกว่าก็คือว่าสามารถเก็บได้1 ปีโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความสะอาดนะคะไม่มีสารกันบูดไม่มีสีค่ะ
ครับ เพราะรสชาติมาจากคนทำพริกแกงจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ยกระดับให้ได้มาตรฐานสำหรับการส่งออกและถูกต้อง
ถามนิดนึงในกระบวนการผลิตอะเวลาที่เอาไปทำอะยังมีกลิ่นเหมือนกับกินแบบเพิ่งซื้อมาจากตลาดทำไมอะคะ
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะ ที่เป็นแบบฆ่าเชื้อไม่ได้อุณหภูมิสูงมาก เป็นการฆ่าเชื้อระดับหนึ่งที่ให้กลิ่นของอโรมาต่างๆ พวก
ใช่
volatile agent นะคะ
ค่ะ
ได้ออกมา มันอย่างเช่นกลิ่นของตะไคร้กลิ่นของพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกระบวนการที่ในโรงงานได้ผลิตออกมา
ค่ะ
แล้วก็รสชาติต่างๆ ก็จะเหมือนของสดค่ะ
จะบอกว่าบางคนนะทำพริกแกงในยุคใหม่ๆนะใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ปั่นอย่างเดียวที่นี่ทำอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นค่ะบางอย่างเนี่ยเราจะต้องเอาไปทอดก่อน
อ่า
บางอย่างต้องเอาไปคั่วก่อนเพื่อให้กลิ่นมันออกมานะคะ
โอเค
ค่ะ
แล้วถึงจะเอามาบดอีกทีนึงค่ะ
ซึ่งกระบวนการบดที่พี่กุ้งเขาบอกนะครับไม่ใช่ปั่นแบบใบมีดนะ
อ่
ใช่
เพราะ
า
ค่ะ
ว่าเราคนพบว่าการใช้ใบมีดหอมไม่เท่ากับการใช้เครื่องหินบดเหมือนเราตำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆก็คือพริกแกงอันเนี้ยรสชาติเหมือนตำ
ค่ะ
เหมือนตำเองเลยค่ะ
เลย นี่แหละคือความพิเศษนะครับที่แบบพอได้คุยบอกต้องถ่ายแล้วเพราะอยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้วแบบอยากสนับสนุนคนที่หาพริกแกงด้วย
ค่ะ
จะได้รู้ว่าเนี่ยรสชาติเหมือนตำเอง
ค่ะ
แหล่งวัตถุดิบของวัตถุดิบทั้งหลายอะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมาจากจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เพื่อสนับสนุนเกษตรกร
ครับ
ให้มีรายได้ในส่วนของจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นของสดดึงเข้ามาทุกวันเลยค่ะ
เป็นข่าวลือมากแกงใต้ต้องเผ็ด
ใช่มันต้องเผ็ดทุกตัวไหมคะ
เผ็ดค่ะ เผ็ดค่ะเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมากจนทานไม่ได้หรือว่าแบบทรมานนะคะ
ต้องเผ็ดครับการันตี
เป็นการเผ็ดที่อร่อยค่ะ
อ๋อเป็นการเผ็ดที่อร่อยตัวไหนแนะนำหน่อยค่ะว่าตัวไหนที่แบบว่า
ค่ะ แพ็คข้างล่างเนี่ยนะคะ อาจจะขายอยู่อีกห้างหนึ่งนะคะ ส่วนแพ็คข้างบนก็จะขายในห้างของแมคโครนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวขายดีก็จะเป็นแกงเขียวหวานค่ะ
ครับ
ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
แกงเขียวหวานคือตัวขายดี
เคยเห็นในตู้เย็นด้วย ซื้อใช้เองด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงเหลืองนะคะ แกงเหลืองใต้ค่ะ
อ๋อแกง
ได้
ใช่ค่ะ
เหลืองใต้
โอเคค่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็น signature เลยก็คือคั่วกลิ้งค่ะ อันนี้เผ็ดร้อนมากค่ะ
อ่า ซิเซียแอบชิมหลังกล้องมาเรียบร้อยแล้วคำแรกบอกได้เลยขึ้นจมูก
อ๋อเหรอ
<laughs> ค่ะ
ความหอมของพริกแกงคั่วเนี่ยเหมือนเราทานแบบว่าเหมือนทานแบบพริกแกงสดอะ
ค่ะ
แต่เนี้ยยังได้กลิ่นความหอมอยู่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรออย่างนั้นแล้วเหรอ
ใช่ความพิเศษของจะโรมคือตรงนี้ป่ะคะเนี่ย
โอ้
ถูกต้องค่ะ ก็คือความพิเศษของเรานะคะ ก็คือยังคงรสชาติ แล้วก็กลิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของใต้อันดับหนึ่งนะคะ ก็กลิ่นเรื่องของรสชาติที่มีแบบความสดของสินค้าอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเค
อ๋อครับผม
แล้วก็เรื่องความสะอาดมั่นใจได้ เพราะเราได้มาตรฐานของ BRC ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ส่งเข้าไปในอังกฤษได้ค่ะ
คือบางทีของพวกนี้มาตรฐานอาหารสำคัญนะที่เขาบอกว่า BRC คือมาตรฐานที่ qualification ต้องเป็นแบบเนี้ย ถึงจะไปส่งไปในประเทศเขาได้
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นมีอันใหม่ที่เป็น product ใหม่ตัวนี้พริกแกงขนมจีนปู
ใช่ค่ะ
โอเคความพิเศษคืออะไรคะเนี่ย
อ๋อขนมจีนปูต้องเติมเนื้อปลาอะไรเข้าไปไหม
จริงๆ ต้องเติมเป็นเนื่องจากมันเป็นพริกแกงนะคะมันก็ต้อง
ก็เติมอยู่
ค่ะ
ใส่แบบใส่เนื้อปลาเข้าไปก่อนนะคะเป็นแกงใต้ค่ะเป็นขนมจีนน้ำยาใต้ค่ะ
เป็น
เค็มไหมครับพวกแบรนด์นี้ครับ
ใช่
ของเราไม่ได้ไม่คือเกลือมันเป็น preservative นะแต่ว่าเรา
ค่ะ
อ่า
ไม่ได้ใส่เยอะจนเกินไปเพราะว่า รสชาติก็จะกลมกล่อมหมายถึงคนเอาไปปรุงแล้วสามารถที่จะเติมเกลือเติมน้ำปลาได้
ไม่เกินนิดนึงคือเค็มเล็กน้อยเพื่อ
ไม่เกินไม่เกิน ใช่
preservative คือเกลือมีหน้าที่เป็นตัวถนอมอาหาร
ใช่ค่ะเพราะว่าบางเจ้าเนี่ยค่ะเขาจะใส่เกลือเยอะเพื่อที่จะได้เก็บได้นานแต่
อ่า
ค่ะ
ของกระบวนการของเรามันจะเป็นกระบวนการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรซ์นะคะด้วย process ของมันก็คือเก็บได้นานอยู่แล้วระดับหนึ่งก็คือ1
ครับ
ปี
เดี๋ยวผู้ชมจะไม่เข้าใจการฆ่าเชื้อพาสเจอร์ไรซ์มันพิเศษยังไงคะเนี่ย
อ๋อการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรซ์นะคะก็คือการเป็นการใช้ความร้อนที่ยับยั้งจุลินทรีย์นะคะไม่ให้เจริญเติบโตได้ค่ะ
คือ ค่ะ
โอเคธรรมดาตำพริกแกงเองเนาะเราไม่ได้ผ่านความร้อนเราก็ต้องไปต้มแกงเลยใช่ปะ
ค่ะ
แต่นี่เอาพริกแกงมาไปผ่านความร้อนประมาณสัก70ประมาณนี้ปะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีนักวิทยาศาสตร์คำนวณเวลาในการฆ่าเชื้ออยู่นะคะเพื่อที่จะให้เก็บได้1
ครับผม
ปีถึง2 ปีอธิบายนิดนึงนะคะส่วนของ
อ่า
ได้ค่ะ
Product เนี่ยค่ะที่มันจะยืดอายุได้ก็คือ1ก็คือไม่มีออกซิเจนนะคะ
ค่ะ
การควบคุม pH ต้องไม่เกิน 4.6
ครับ
ค่ะ Water Activity ต้องไม่เกิน 0.85 อันนี้เป็นกลุ่มของการควบคุมจุลินทรีย์ทั้งหมดทำให้สินค้าเราเก็บได้นานขึ้นค่ะ
อ๋อ นี่ครับที่อยากให้บอกอยากให้รู้คือพริกแกงที่นี่ไม่ธรรมดาเป็นพริกแกงได้มาตรฐานแบบวิทยาศาสตร์
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าพี่กุ้งจบวิทยาศาสตร์อาหารมานะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับก็ไว้ใจได้นะครับสำหรับแบรนด์นี้ก็พี่อยากจะพาไปโชว์ให้ชิมอะไรไหมครับ
โอเค
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูแพ็กเกจใหม่นะคะเดี๋ยว
ได้
ไป
เชิญตาม
ค่ะเชิญ
ดูแพ็กเกจ
มาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ50 กรัมค่ะมีขายอยู่ในห้าง โลตัสนะคะ CJ แล้วก็กำลังจะขายอีกในพวกวิลล่าแล้วก็เดอะมอลล์ค่ะ
ว้าว คือดูยกระดับมาก
ค่ะจะเป็น
เมื่อกี้คุณจูถือมาไหม
ใช่
คืออันนี้ดู คือเขาเรียกว่าดั้งเดิมอันนี้คือนำสมัย
พี่แมนแต่เจจะบอกพี่แมนนะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เวลาที่เราเจอบูธเนี้ยเราเห็นแบบนี้นะเราน
เรารู้สึกว่านึกถึงรสชาติที่แท้จริง
ึกถึง ไม่เปิดตู้เย็นปุ๊บจะมีแบรนด์นี้ติดตู้เย็นเสมอ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่
อ๋อใช่ใช่
ก็
โอเค
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในส่วนของการรับจ้างผลิตนะคะ
ค่ะ
OEM นะคะเราสามารถที่จะทำได้ทั้งแบบหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นตัวกระปุกนะคะตัวขวด
ครับ
ค่ะ
แก้วก็สามารถทำได้แล้วก็แพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ
นี่คือบริการล่าสุดนะครับสำหรับพี่กุ้งนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากสำหรับการที่ติดตามเราแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะครับพี่กุ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าคราวหน้ากับรายการคราวหน้าจะไปที่ไหนต่อนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ